สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกันกับเกม Minecraft ในเซิร์ฟ sayoui กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์คนในเซิร์ฟหนึ่งคนนะครับ พอดีผมจะถามว่า เกี่ย นึกอะไรถึงมาเล่นเซิร์ฟ sayoui หรือว่าเหตุผลอะไรอะไรพวกนี้หรือว่า ประทับใจในเซิร์ฟ sayoui ยังไงนะครับ คุณชื่ออะไรครับ คนที่สัมภาษณ์นะครับ
สวัสดีครับล็อกลี24นะครับชื่อในเกม ชื่อเล่นชื่อลีนะครับ
โอเคนะครับ ก็พบกับเขาได้นะครับ
ครับ
ก็ผมจะเอาคลิปไปลงใน YouTube หรือว่าลงใน Facebook ของ ทางเซิร์ฟ sayoui กันนะครับ โอเค ผมสัมภาษณ์อย่างแรกเลย คุณคิดยังไงถึงมาเล่นเซิร์ฟ sayoui ครับ
ตอนแรกผมไม่ได้กะเล่นเซิร์ฟนี้หรอกนะผม search ใน Google เอา แล้วเซิร์ฟอันดับหนึ่งคือ sayoui ขึ้นอันแรกผมก็เลยมาเล่นอันนี้แทน
อ๋อ แล้วก็คุณประทับใจในเซิร์ฟ sayoui ขนาดไหนครับ
ผมว่ามันก็เล่นง่ายดีนะ มีให้ วางบริเวณบ้านไม่สามารถใครมาพังได้นะครับชอบตรงนี้แหละ
อ๋อ แล้ว คุณอันนี้จะเริ่มไปส่วนของ เนื้อหาส่วนตัวเลยนะครับ เพราะว่า
ครับครับ
ผมไม่ค่อยตั้งคำถามคนอื่นมากสักเท่าไหร่เท่า <laughs> ไหร่นะครับ โอเค ก็
ครับครับ
ตัวเซิร์ฟนี่คุณเล่นตั้งแต่
ผม
ภาคไหนครับ เล่นตั้งแต่เซิร์ฟ sayoui เนี่ยครับ
1.5.2ครับ
โอ้ผู้เล่นเก่าพอสมควรนะครับ ก็อันนี้ใช้
ครับครับ
ID แท้หรือ ID เถื่อนครับ
เออมี ID แท้อยู่ครับแต่พอดีเพื่อนผมเล่นผมเลยเอา ID เถื่อนมาเล่นแทน
อ๋อ โอเคนะครับ ก็
ครับ
ช่วยอันนี้ช่วยพาไปชมบ้านคุณหน่อยนะครับ ก็เผื่อแบบ
เออ
มีคนต้องการอย่างเงี้ย
โซน ปิดปรับปรุงอยู่อะครับ
อ๋อโซนแล้วครับ
เออ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกนะอะไรเอาชีวิตรอดนะ
อ๋อ
ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ
อ๋อโซนนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วปกติคุณอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ผมวิ่งไปเรื่อยนะส่วนมากจะมาเข้า PVP มากกว่า
โอเคนะครับก็ถ้าเกิดอยากเจอกับเขานะครับ
เอาฮานะครับ
ก็ไปเจอกับเขาใน PVP ได้นะครับ สังเกตตรงหัวซอมบี้กับเลขข้างหลังท้ายสี่ สองกับสี่นะครับแค่นั้นก็เจอแล้วครับ
ใช่ครับเป็น
โอเคนะครับ
สัญลักษณ์ประจำตัวครับ
โอเคนะครับ
ไปไหนมาไหนใครจำได้ครับ
<laughs>
<laughs>
ก็ อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรเนี่ย ไอ้นี่ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคนที่มีสกายส่วนใหญ่ผมก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ ก็ถ้าเกิดวันไหนมีอารมณ์จะ cast หรือว่าจะ มาสัมภาษณ์คนก็จะถามว่าใครมีสกายบ้างครับ ผมก็จะอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมี อย่างนี้นะก็จะสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงหรือว่าประทับใจอะไรอย่างนี้แล้ว
ผมว่าคนนี้อยากมีส่วนร่วมมาเนี่ยคนเนี้ย
<laughs> โอเคนะครับ
โหโหอะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรวะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน15 นาทีก็ ในตัวเซิร์ฟก็มีจำนวนแค่นี้นะครับ แค่ประมาณ
คนน้อยครับ 3-4 คนนะครับ
คนน้อย 3-4ไม่ถึงไม่ใช่3-4ครับ
เอาละครับ ตอนแรกผมมามัน
10คนครับ10คนครับ 10 คน
มีอยู่ 3 คนนะ สงสัยเพิ่งมาทำไม
อือฮึก็เซิร์ฟนี้เขาปิดในการรับสมัครแบบ อันนั้นแล้วนะครับเขาเปิดแบบให้เล่นฟรีแล้ว โดยไม่ต้องสมัครอะไรเลย แบบ
ครับ
เข้าปุ๊บเขียนล็อกเขียนสมัครตัวรหัสในนี้เสร็จปุ๊บ login เรียบร้อยเข้าเล่นได้เลยก็
เมื่อก่อนเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก ต้องขอชื่อทาง GM โอ้โห
<laughs> เมื่อก่อนนี้ต้องขอชื่อทาง GM เอานะครับ
กว่าจะลงทะเบียนได้ โอ้แทบคั่งอ่ะ ผม 3-4 วันอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็ คนที่มาส่วนใหญ่ก็เขาจะเอา ID แบบเนี้ย ID เถื่อนเอาจาก skin จากเว็บของคนอื่นมาใช้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ เพราะว่ามันง่าย
ครับมันง่ายง่ายมาก
ง่ายมาก
แต่ว่า ผมแนะนำว่าให้สนับสนุนซื้อ ID แท้ดีกว่านะครับ ก็ จะทำให้ตัวเกมพัฒนาไปเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นะครับ
เราจะได้มีเล่นกันต่อไป
ถูกต้องครับ ไอ้จุก โอเคนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปจะทั้งสัมภาษณ์แล้วก็รวมทั้งพาทัวร์ด้วยนะครับ ก็เห็นเขามาเล่นมานานพอสมควรแล้วก็พาให้เขาพาทัวร์หน่อยแล้วกัน เอาที่สำคัญที่สุดก่อนนะครับ ให้คุณพาทัวร์
อันดับแรก
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเอาไว้นะ ผมคิด
อัน
ว่าลองให้เขาพาทัวร์ดูก่อนวันนี้หาคนที่จะพาทัวร์ไม่ได้เลย
ผมก็พาทัวร์ไม่ถูกแล้วอย่างแรกต้องมาอ่านป้ายก่อนนะ
โอเคนะครับ
อันดับแร กต้องอ่านป้ายสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ สำหรับการสร้างบ้านหรือสมัคร VIP มีบอกหมดทาง GM ได้ติดป้ายไว้บอกแล้วนะ
โอเคนะครับ
แต่กล่องนี้ผมไม่เข้าใจนะว่ามันเอาไว้เก็บอะไร
ก็ ตอนเปิดเซิร์ฟล่าสุดนี้เห็นเขาบอกว่าของตกนะครับ เขาก็เลยเอาตั้งกล่อง Ender ไว้ทุกจุดในจุด warp ทุกจุดเลยครับ
ครับ คือผมเล่นตอนแรกมีแค่ map เดียวนะ คือ map เอาชีวิตรอด map เดียว อันนี้เริ่มทยอยสร้างมา
ก็
เยอะแล้ว ตอนแรกยังไม่มี
ไอที่
The Inn อะไรเลยนะ
โอ เคครับ
Home Zone ก็ยังไม่มีนะ VIP มี PVP กับเอาชีวิตรอดแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้เริ่มพัฒนาเยอะแล้ว
เออ
คนเติมเยอะกัน
แล้วก็ นะครับผมเขาอยากได้โซนฟรีกันนี่ครับ
โซนฟรีก็สมัคร VIP ครับ
เออผมลืมถามอย่างหนึ่งครับ สมัคร VIP ปุ๊บได้โซนฟรีมาปุ๊บถ้าเกิด VIP เราหมดไปปุ๊บอะแล้ว ตัวโซนจะหายไปด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือผมยังไม่ได้ทันซื้อโซนเลย คือถ้าสมัครเป็น
อ๋อ
VIP ปั๊บก็จะมีที่เลย คือจะมีให้เลือก auto นะ เข้าไปเขาจะมีหนังสือให้เล่มหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าอยากทดลองก็เหมือนเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ จะมีอีกเซิร์ฟหนึ่ง เป็นเซิร์ฟแบบ
อ๋อ
เสกของได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ชีวิตรอด
อ๋อก็พูดง่ายๆก็คือเป็น game mode นะครับก็
ครับ
อันนี้ อะไรเนี่ย
สำหรับคนที่หัดเล่นนะ
โอเคนะครับก็ พวกที่ แล้วเป็นแล้วจุดที่เด่นที่สุดอะในบรรดาเซิร์ฟ sayoui ที่คนเขาเข้าเล่นเยอะที่สุดอะคือที่ไหนครับ
เออ ก็เอาชีวิตรอดนะครับตอนนี้มีโซนใหม่ เออผม
คือโซนอะไรครับ
ผมจำไม่ได้ฮะเดี๋ยวขอวิ่งแป๊บนึง
มึนมึนมึน
<laughs> เนี่ยอันนี้ Survivor นะ Survivor อันนี้อันใหม่
โอเคนะครับ งั้นเราเข้าไปดูก่อนนะครับโอเคนะครับก็
ครับเข้ามาแล้วครับ
เมื่อก่อนอันนี้บล็อกโคนี้เป็นบล็อกโคนี้เป็นอันนี้นะครับเป็น
ครับ
home zone
คือ
แต่
ถ้าเอาชีวิตรอดอีก map หนึ่งจะใช้แร่หินนะไอ้แร่เหล็กแร่เหล็กผมพูดผิด
แร่เหล็กนะครับเมื่อก่อนมันเป็นแร่เหล็กแล้ว ตอนแรกๆที่ผมอยู่มันจะมี แร่เพชรก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาแร่เหล็กแล้วก็ค่อยมาแร่โคใช่ไหมครับ
เนี่ยครับที่ผมถืออยู่เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟ
เออ
Survivor จะเป็นไอ้เซิร์ฟเอาชีวิตรอดจะเป็น แร่เหล็ก
แร่เหล็กโอเคนะครับ
แต่อันนี้คือ Survivor คือเป็นเอาชีวิตรอดเหมือนกันแต่อันใหม่
โอเค
ที่เพิ่งสร้างมาให้เปลี่ยนเป็นอันนี้
ก็คนที่สร้าง map คนที่สร้างอุปกรณ์หรือว่าสร้างสถานที่พวกนี้คือใครครับช่วยโปรโมทเขาหน่อย
เออ
รู้จักชื่อไหมครับเนี่ย
เสียครับเสีย ผมเรียกกันเสียกัน
<laughs> อ๋อเรียกเสียกันนะครับโอเคนะครับ
เรียกแค่เสียเท่านั้นเอง เสียกับแอดแค่นั้นเอง
อ๋อครับก็
แต่คือชื่อเขาก็คือชื่อเซเบอร์นั่นเองนะ
ครับผมก็
เสียอุ้ย
sayoui นี้เขาจะเป็นผู้คุมเซิร์ฟ แบบเป็น เขาเรียกนะเป็นหัวหน้าโซนหัวหน้าเซิร์ฟเลยแต่เขาไม่ค่อยได้เข้าช่องไหนเขาจะให้เพื่อนของเขาเข้ามามากกว่า
เป็นผู้แต่งเนรมิตทุกอย่างเช่นจุดเกิดหรือประตูวาร์ปนั่นเอง
ครับผม ครับผมก็
คือคนนี้ใจดีนะคือขออะไรให้หมดเมื่อก่อนผมขอหนังสือให้มาเป็นกระตักเลย
เมื่อ <laughs> โอเคนะครับก็ ไอ้ที่เขาถืออยู่ก็เป็น home zone ที่เขาถือเล่นอันนี้กินอะไรเนี่ย <laughs> กินต่อหน้าผมเลย
สงสัยจะหิว
โอเค <laughs> โอเคนะครับก็ ถามจริงๆนะครับอัดคลิปครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ครับไม่
ไม่นะครับโอเคนะครับ
คือก็เคยอัดแต่เคยไม่ได้นานขนาดนี้ไง
โอเคนะครับ
คือตอนนั้นผมไปลงนรกนะ
อ๋ออ๋อครับครับ
พอดีไปโดนฆ่าตายเลยอายเลยลบคลิปทิ้ง
<laughs> ไม่ต้องอายหรอกครับเรื่องตายเป็นธรรมชาติครับ
<laughs> คือคนอื่นเขาใส่เกราะเพชรผมใส่เกราะเหล็กอยู่นะ
อ๋อครับครับ ก็เซิร์ฟประจำก็มีแค่เซิร์ฟ sayoui เนี่ยแหละครับถ้าเกิดจะเห็นได้ก็มาเห็นในเซิร์ฟฝรั่งเขาอุ้ยตกใจสัตว์เต็มหน้ากูเลย <laughs> อุ้ย
เอ้ยอันนี้ใครเนี่ยมาแล้วมาอีกคนละอยากมีส่วนร่วมอีกละ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคนะครับอันนี้ เออ เออคุณช่วยบอกให้เขาถอดหมวกออกโอ้ เหมือนเพื่อนเก่าผมอะครับเขาใช้ skin เนี่ยแหละครับ แต่ไม่น่าจะใช่
ครับ
โอเค
คือ skin ซ้ำกันได้ครับ
เออเดี๋ยวนะครับ ไม่เป็นไรครับ
อะไรครับขออยู่ด้วยผมไม่เข้าใจ
ก็อยากอยู่กับคุณนะครับ ผมกำลังงงอยู่กัน
เออเดี๋ยวจะมีข้อควรระวังนะเวลา
ก็
add ชื่อควรจะ add เฉพาะคนที่รู้จักจริงๆนะ
โอเคนะครับ ถ้าเกิด add ไปเรื่อยนี่ไม่ดีนะครับ
คือเข้าบ้านครับ
มันนั่นนะครับ
ครับผมเคยแล้วครับตู้หนังสือลงมนต์ผมหายเกลี้ยงเลยกี่ตู้
<laughs> หายหมดเลย <laughs>
อุตส่าห์ใจดีเออเห็นว่าเป็นเด็กสมัครใหม่โอ้โห
เออ ก็
พอออฟไลน์วันเดียวกลับมาหายหมดผมเลยเข็ดจากนั้นไม่ใครอีกเลย
ระวังระวัง เรา ก็ผมก็ โดนเหมือนกันนะครับ ก็โดนไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน โดยเฉพาะเพื่อนของแฟนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
<laughs> โดนไปบ่อยค่ะ
คือข้อควรระวังครับคือควรจะคบกันแบบนานๆนะถึงจะไว้ใจเอาแบบไว้ใจจริงๆนะ
ข้อควรระวัง อ่าครับ ต้องไว้ใจจริงๆนะครับ
เล่นด้วยกันยิ่งดีนะนั่งข้างๆอย่างร้านเกมอย่างนี้นะ
เออโอเคครับแต่ร้านเกม
เอาชวนไปผมว่าไปทัวร์กันดีกว่าไหม
โอเคโอเคครับ มันเล่นอะไรเนี่ยบ้า
มีเพื่อน
ทัวร์กันต่อเถอะ อันนี้ไม่ใช่รู้จักกันนะครับ ผม
ไม่ครับ
ไปขอ
ผมก็เพิ่งรู้จัก
สกายเขา เออ ก็รู้จักเขาเหมือนกัน ผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน ถ้าเกิด ก็คงอาจจะคุย
เขาทำไปแล้วผมตามไปแล้วนะ
โอเค โอเคครับ อันนี้คือเอ็น
ตามมา สนุกสนุกอันนี้ก็เพิ่งสร้างเหมือนกัน
มันสวนสนุก สวนสนุกยังไงอ่ะ ผมยังไม่ ผมมาแค่ครั้งเดียวผมก็เลิกมาเลยอ่ะไม่เห็นไม่มีอะไรทำ
เออ มัน จะเป็นแบบ มันจะเป็นเหมือนด่านผจญภัยนะแบบ คือเหมือนเข้า dungeon อะแต่มันไม่มี monster
อ๋ออ่ะแล้วไอสิ่งก่อสร้างค่ายนี่คืออะไร
เออเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนแบบ ต้องเข้าไปดูอ่ะผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย ผมเห็นใน minimap อะ อะไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็เพิ่งมารอบสองเนี่ย
อะไรเนี่ย วันศุกร์วัน
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเอ้าล่วงเลยตาย
เอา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 คุณ เอาเอา
เดี๋ยวผมตกตามไปแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
โอ้ยล่วง
โอเคครับเดี๋ยวไปอยู่ในนี้ก่อน
กำลังงงกำลังงงตื่นเต้น
โอเคนี่ไหนว่าไม่ตื่นเต้นไงครับไหนว่าไม่ตื่นเต้นไงครับ
ผมคุณไม่เจอเดี๋ยวผมอยู่ เออผมไม่เคยพาใครทัวร์ครับ
อ๋อโอเคครับ <laughs> ก็ เออผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีให้เล่นด้วย
ครับเพิ่งมาใหม่น่าจะได้2 เดือนแล้วแต่ผมก็เพิ่งเข้าครั้งที่สองเนี่ย
อ๋อ2 เดือนแล้ว
คือมันไม่มีคนพามาไง
อันนี้ผมอยากรู้อย่างหนึ่งเขาทำนี่ยังไงเนี่ยท้อนลอยได้ ทำได้ไง
อ๋อถ้าเป็นสมัคร VIP หรืออะไรเขาจะมีแบบเปิดให้บินได้นะแต่ไม่มีให้เสกของไม่จำกัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ถึงว่า
อันไหน
ท้อนลอยได้ผมเพิ่งเคยเห็น
บ้านลอยได้เหรอ
ทอส ทอสเนี่ยแหละครับที่เขาปกติเขาจะปักไว้บนกำแพงหรือบนพื้นแต่มันลอยขึ้นมาผมก็งงอยู่เนี่ย
เออ คือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเซิร์ฟเวอร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมอยากสัมภาษณ์กับแอดมินเทมัสเลยแต่เนี่ยกำลังงงเนี่ยว่าทำได้ยังไงวะเนี่ยขนาดมันไดยังทำได้เลยอ่ะ
คือกล่อง คือกล่องเหมือนกันกล่องเก็บของอะหีบเก็บของอะ คือเขาวางสองอันติดกันมันก็ต้องกลายเป็นอันเดียวกันใช่ป่ะ
ครับผม
อันนี้มันแยกกลายเป็น คือมันไม่ติดกันอะ ผมก็ไม่เข้าใจเขาวางได้ไง
อ๋อ โอเคนะครับก็ช่วยบอกหน่อยนะครับว่ากิจกรรมเขาเริ่มอีกครั้งหนึ่งวันไหนครับก็ผมจะได้ประกาศไปด้วยเลย
เออ เอออันนี้ผมก็ยังไม่ทราบผมก็เพิ่งเข้ามาเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้เปิดหน้าเว็บเลย
เอาเหรอครับ
ครับครับ
ก็ถ้าเกิดคนที่เข้ามาปุ๊บก็ช่วยไปกดไลค์ในทาง
เออต้องขอโทษไปด้วยนะ
Facebook ของเขาด้วยนะครับเขาจะบอกข่าวกิจกรรมอะไรพวกนี้หรือว่าเปลี่ยนแปลงทางเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้ในทาง เว็บของทาง sayoui เท่านั้นนะครับก็ อันนี้มาเล่นเฉยๆนะ เอ้ยจะอุ้ยล่วง
ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> อยู่หน้าประตูอยู่เลย
เอ้ย โอเคนะครับก็ งั้นก็ จะพาทัวร์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็เล่นกับลองเล่นกับเขาไปดูก่อนก็เห็นเขาเล่นในทางเซิร์ฟนี่แบะเซิร์ฟนี่มาตั้งนานรู้สึกว่าจะพูดผิดไปหลายรอบเลยนะใช่ไหมเถอะ
เอา
มัน
เข้าไปอีกแล้วเขาออกมาหมดแล้วครับ
ก็ เป็น เอาเหรอ เอาเหรอโอเค
ไม่
โอเค
มีใครเข้าแล้วไปแล้วก็ไม่
เอาเหรอเอาเหรอโทษครับ
ตัวได้ของขั้นก็ตายเด้อ
โอเคอันนี้
ก็ ลองมาเล่นดูกันนะผมว่ามันสนุกดียิ่งไปหลายคนยิ่งมัน
ครับผม ก็เมื่อก่อนนะครับผมเคยถ้าเกิดคนที่เคยรู้จักนะ คุณนะลูน่าใช่ไหมหรือว่า LOUNATIIIK 91อะครับก็ถ้าเกิดรู้จักก็ ผมเนี่ยแหละ <laughs> คนนั้นอะ ผมจัดงานแต่งงานในตัวเซิร์ฟ sayoui ขึ้นมาแล้วก็เมื่อก่อนก็ดังอะแต่ตอนนี้ไม่ได้ดังละ มันคงลืมกันไปละ
ผมรอกิจกรรมไอ้เนี่ยวันนรกแตกเนี่ย
<laughs> มีด้วยเหรอ
โคตรเป็นอะไรที่มันมาก
มีด้วยเหรอครับ <laughs> มีด้วยเหรอ
<laughs> วันนั้นเซิร์ฟเวอร์ปิดหมดเลยแล้วเขาเปิดทดแทนขึ้นมาคือยิ่งกว่านรกแตกอ่ะ คือโคตรมอนมาอยู่ที่จุดเกิดหมดทุกอย่าง
ยังไงอะครับ <laughs>
<laughs> คือมอนที่เราเกลียดที่สุดมีหมดนะครับ
ทั้งอะไรครับทั้งอะไรครับอันนี้บอกให้หมดเลยครับ
คือ มี คือที่ผมเกลียดมีซอมบี้นะซอมบี้ pig หมูซอมบี้แล้วก็มี คือผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้มี skeleton มีซอมบี้คือทุกผีมาหมด
ทุกตัว
คือ
ในโลก
GM จะประกาศว่านรกแตกที่จุดเกิด
<laughs>
นะครับเป็นอะไรที่มันมากคือมันเก็บเลเวลเก็บตังอะไรคือ จะซื้อของต้องฆ่า monster ถึงจะมี money นะครับ
ครับผมโอเคนะครับ
ครับ คือหรือถ้าแต่คือผมไม่ผมเคยเติมแต่ผมไม่รู้ว่าแลกยังไงนะ
ก็
ส่วนมากก็จะแลกเป็น
เออ
VIP ไปเลย
เออคุณครับผมขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
ครับ
ลืมใส่กางเกงครับ
<laughs> ผมว่าทำไมมันโล่งๆนะ <laughs> ลมมันเย็นอะ ไปตักฝนได้เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเข้าลม
โอเคครับ
เป็นอะไรที่ฮามากอะ
โอเคครับ skin ตอนนี้ skin ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ skin เก่ามันดูแปลกๆก็เลยมาเปลี่ยน skin ใหม่นะครับ
คืออันนี้เป็นตัวเก่าผมเสียดายนะผมไม่อยากสมัครใหม่ก็ใช้
ก็ดู
skin เดิม skin ดั้งเดิมคือชาวบ้านธรรมดา
โอเคครับ
คือแต่ของในตัวผมไม่ธรรมดานะ
ก็ โอเคนะครับ ก็ ผมก็ขอทิ้งท้ายกับพวกที่ ชอบแฮก ID คนอื่นเขาเข้ามาเล่นนะครับ ก็
ครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะห้ามเลียนแบบ
ตัวอย่างที่ไม่ดีก็ห้ามเด็ดเลยนะครับโดยเฉพาะเอาแฮกของ ID แอดมินมาเนี่ยไม่ดีนะครับ <laughs> เห็นมาตลอดเลย ทุกครั้ง
ผมว่าถ้าแอดมาได้ที่สุดยอดแล้ว
ถ้าเกิดแฮกได้นึงก็
ก็ ผมว่าก่อนกลับเราไปตะลุมบอล PVP กันดีกว่านะ
โอเคนะครับ ขอใส่ชุดเกราะก่อนครับ
โอ้โหใส่กรอบเพชรด้วยเอาแล้ว
ของเต็มเนี่ยครับ
ผมยังจับอยู่เลย
มาเดมาเด
เอาเขานำไปแล้วเขานำไปแล้วตามไปแล้ว
โอเคครับอันหนึ่งครับ เดี๋ยวขอเตรียม
อ๋อ
มันมี
นี่เปลี่ยนใหม่ครับอันนี้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนมันเป็นอันนั้นนะครับเป็นร
เป็นรถครับเป็นรถบัส
ถบัสแบบแถวอียิปต์
ครับครับ
นะครับ ก็ อะไรอ่ะ
เรียกจังเลยครับ หมัดนะโอ้โห
โอ้โห แม่ชิปเพงโอเค
นี่ไงหมัด
อาหมัดนะ กูธนู เอ้ยมาดิมาดิกูใช้ธนูทุบเนี่ยแหละมาดิ
เอวิ่งเอวิ่ง
ธนูที่เอวิ่ง เอวิ่ง
เอวิ่งดิเอวิ่งดิ
ตุ๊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 
โอ้ เรามาสองคนเรามาสองคนเราต้องลุมครับ
โอ้ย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 
ต้อง
โอ้ย
ตามครับอย่างนี้ต้องตาม ตกตาย
โอเคนะครับ ก็
คือเขาฆ่าตัวตายนะนี่ผมไม่รู้เรื่อง
โอเคนะครับ
อันนี้คือเขา
อันนี้ไม่รู้ อันนี้เขาก็ทำใหม่กันเยอะ ทำใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เห็นเขาทำ
อันนี้เป็นของเล่นเลยครับอันนี้เป็นของเล่นเห็นไหมว่ามีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
อุ้ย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  เออ
โอ้นี่คนนี้เขาไม่จบแล้วครับเนี่ย เขามีภาคสอง
ไม่รู้มัน ไม่ภาคสองต่อ ไม่ใช่ภาคสองไม่ใช่หนังแล้วครับคุณ
เขามีภาคสองนี่ครับเฮลิคอปเตอร์ครับขึ้นได้นะมีบันไดลิง
มาในลิงแต่ขึ้นไปทีไรโดนทุบตกมาตายทุกที
ครับ เขาให้ลิงปีนครับบันไดลิงคนปีน
เล่นมุกอะไรเดี๋ยวคุณ โอเคนะครับ
โอ้ย
ก็ อันนี้คือจุดขายของสำหรับพวกที่จะ
รู้จะยิง
ต้องการขายของในโซนอะไรพวกนี้นะครับ ก็
สามารถตั้งได้ครับ
ตั้งได้ก็วันละ 99 บาทนะครับ
ถ้ามีที่
ก็คุ้มก็ ถ้าเกิดคนที่รวยก็อาจจะคุ้มนะ อาจจะนะครับ ไม่ใช่คุ้มนะครับ ก็มีคนก็
คือว่าเป็น ทางหาเงินที่ดีเนี่ยครับการวางกล่องเหรอเป็นไง ความจริงมันต้องกันใช่ไหม
อันนี้ ก็อันนี้เขาเอากล่องนั่นไง เอากล่องเลสโตมาวางไง มันก็เลยไม่ติด เดี๋ยวอนาคตข้างหน้ากล่อง redstone จะไม่สามารถตักใครมาดื่มยาและทิ้งแถวนี้วะ
<laughs> หนุนหนุนหนุนไปแล้ว มาอยู่นั่น
แม่งเอ้ยทิ้งขยะเรี่ยราดเก็บแม่ง เอาไปใช้ต่อ
เช่าแผงขายของโอ้โห99 บาทต่อวัน นะครับ
ก็
ก็
สำหรับผู้เล่นก็อาจจะคุ้มนะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่า
ก็
พวกที่เป็น VIP นะสำหรับแบบพวกที่เล่นนานกว่าผมอะนะ
จะ ก็จะอาจจะคุ้ม
ว่าเขาจะมีวิธีหาเงินของเขา
ก็เขาอาจจะแบบสร้างไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ตีมอน เหมือนแบบลูวี่คุงอะไรพวกเนี้ยเขาก็สร้างเอาไว้อะไรพวกเนี้ย ก็ ผมเน้นอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับพวกที่ตัวที่เป็นเพศ ที่สองอะครับที่เป็นพวกผู้หญิงนะครับก็ ขออย่างหนึ่งก็คือเวลามาเล่นทีก็ช่วย ใช้ skin ให้เหมือนผู้หญิงหน่อยครับบางคนใช้ skin ผู้ชายเข้ามาเขาก็นึกว่าเป็นกระเทยกันนะครับ <laughs> ตบกันตายทั่วหน้าเลย ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เขาอาจจะไม่เชื่อกันนะครับก็พยายาม
แต่ตอน นี้เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ครับ
คนยังน้อยอยู่
คนยังเท่าเดิมอยู่เลย
เขานอนกันหมดแล้วครับ
เขานอนกันหมดแล้วแต่เขาเปิดค้างเห็นเขาเห็นคิดว่ามี
มี มีเรายังไม่นอน
ATM อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี่เหรอ
เออผมก็ไม่รู้นะ
แต่เซิร์ฟนี้ไม่มี
ผมไม่เคย
ATM นะครับไม่มีการปั๊มตังค์โดยใช้ ATM นะครับ คือป่านนี้ครับปั๊มกับชิปเป่งเลยครับ
ตอนนี้คนเซิร์ฟเวอร์กำลังคุยคนในเซิร์ฟเวอร์กำลังคุยกันอยู่
โอเคนะครับโอเค
ทำเครื่องตัดไม้ครับ เขาชอบหาวิธี
อุ้ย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 อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมันจะพา คนที่ผมรู้อ่ะถ้าเกิด ก็ ถ้าเกิดคนที่คิดว่าเล่นเซิร์ฟนี้ก็อยากจะเล่นแบบ อยากรู้จักกับผมแล้วก็คนที่อยากอยู่กับผมก็ต้องมี Skype เท่านั้นก็จะอนุญาตให้อยู่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็
ครับ
คนนี้ผมแค่บอกไว้เฉยๆนะครับก็โปรโมตตัว โซนผมหน่อยก็โซนผมมันขนาดใหญ่เกินจนแบบ ไม่มีที่จะให้เล่นอะไรแล้วอ่ะแบบทรัพยากรก็มีน้อยน้อยจะให้ทำไงก็ไม่รู้เนี่ย แบบซื้อโซนใหญ่มาแต่ทรัพยากรน้อย อุบาทมาก <laughs> สำหรับผมแล้วอุบาทมาก
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ถูกต้องครับก็มีประโยชน์แค่อย่างเดียว ใช้มาแล้ววิ่ง
เอาไปสร้างบ้าน
ไม่ใช่
เอาไปสร้างบ้านอย่างเดียว
ไม่ใช่ฮะมีประโยชน์แค่อย่างเดียวคือขี่ม้าแล้ววิ่งรอบนั้น
โอ้ขี่ม้าโอ้ต้นกระบองเพชรเออผมสงสัยเกม Minecraft มานานแล้ว
ว่า
คือต้นกระบองเพชรเนี่ยเราเดินชนแล้วเจ็บใช่ไหมเลือดลด
อ่า ครับ
แต่ทำไมเราทุบ
แต่ทำไมละทุบไม่เจ็บ
ทำไมทุบ <laughs> ทุบไม่เจ็บ
เจอ มือมันด้านนะครับมือมันด้าน
คือ มือเหล็ก
มือมันด้านมือมันด้านเนียนทุบเนียนทุบ ก็
ผมก็ไม่เข้าใจนะคือ ทำไมต้องสี่เหลี่ยม <laughs> ไม่มีใครตอบได้แล้วเป็นคำถามแปลกนะ
อัน นี้คำถามที่งงที่สุดในบรรดาที่ผมเคยได้ยินมาแล้วครับ
คือทำไมต้องสี่เหลี่ยม
<laughs> โอเคนะครับ ก็
คือเป็นคำถามชวนหัวเอ้าล่วงเลย
ขึ้นมาสิ ขึ้นมา กูบอกให้ขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ย ขึ้นมา
<laughs> โอ้ยลงน้ำไม่เป็นไรนะ เฮ้ยหาย
เอ๊ะมันมีรูด้วยอ่ะ รู
แสดงว่า
เนี่ยรู
GM อ๋อ ความจริงมันต้องเป็นหินเรืองแสงนะ
อ่าฮะ
ผมว่า GM น่าจะใส่ไม่หมดลืม
ผมว่าไม่ใช่ GM ใส่ไม่หมดหรอก ผมว่าน่าจะบั๊กมากกว่า
อันนั้นก็เป็นไปได้นะ
ก็เอ้ย อย่าทุบ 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 อย่าทุบสิ
โหประทุบโล
อย่าทุบ อย่าทุบ
เอาล่วง
เดี๋ยวกูบอกอย่าทุบเลยสัตว์
ขึ้นได้แล้วเอ้ย ตามึงลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
กูไม่ลงเว้ยไปละ โอเคนะครับ
ครับ
ก็จะขอจะจบคลิป เดี๋ยวต้องไปรอไปที่จุดเกิดก่อนแล้วก็จะจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ
ครับ ไปแล้วครับผมตามมาแล้ว
อุ้ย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 
ตอนนี้กลางคืนแล้วฝนตกแล้ว
โอเคนะครับ ก็งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็โปรด Subscribe หรือว่าไลค์อะไรต่างๆนานาแล้วแต่คุณที่จะต้องการจะทำนะครับ หรือคุณไปเขียนด่าคอมเมนต์ผมอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ก็ แค่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ